เมื่อสักครู่เราดูที่เชียงใหม่ไปแล้วที่เชียงรายไปแล้วพาคุณผู้ชมไปดูที่ลำปางบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าล่าสุดทางปภ.เองก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา
ฮะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะในส่วนของลำปางสถานการณ์ที่ลำปางก็หนักเหมือนกันค่ะมีปัญหาเรื่องของน้ำป่าไหลหลากเหมือนกันสถานการณ์ตอนนี้น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมทั้งหมดเก้าอำเภอในลำปางนะคะประกอบไปด้วยอำเภอห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่เมาะอำเภองาวอำเภอเกาะคาอำเภอวังเหนืออำเภอแม่พริกอำเภอสบปราบอำเภอเถินรวมทั้งสิ้นแล้วสิบเก้าตำบลตอนนี้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตกันแล้วสองรายนะคะและมีผู้บาดเจ็บอีกสองรายค่ะ
คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยปริมาณน้ำแม่น้ำวังเนี่ยสูงขึ้นและเอ่อล้นเข้าท่วมถนนริมแม่น้ำวังบริเวณ สะพานสเตตุ วาลีจนถึงสะพานช้างเผือกนะฮะ ยังไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนบริเวณริมแม่น้ำวังซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ติดริมแม่น้ำวังขนทรัพย์สินสิ่งของยกไว้ที่สูงให้ปลอดภัยแล้วฮะ
ค่ะเจ้าหน้าที่เองก็เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะเพราะว่ารับทราบกันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะเกิดสถานการณ์ขึ้นเจ้าหน้าที่หลายๆคนก็ออกปฏิบัติการแต่เนิ่นๆเลยก็พยายามจะให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุดแหละค่ะคุณผู้ชม